คุณกำลังฟัง Innerscape ศิลปะบนผืนใจ พอดแคสต์ที่จะพาคุณสำรวจจิตใจผ่านเครื่องมือที่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเราอย่างศิลปะ กับดิฉัน นิว สุภาวรรณ คงสุวรรณ
ครับ แล้วก็ผมครูมอส อนุพันธ์ พฤกษ์พันธ์ขจีครับ
หลายๆคนรู้สึกว่าศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว เมื่อต้องดูหรือต้องทำศิลปะก็มักจะรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงอยู่เสมอเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีใครบอกว่าไปดูศิลปะเพื่อเยียวยาช่วยเหลือตัวเองสิ หลายคนจะรู้สึกว่าแทบเป็นไปไม่ได้เลย จะเกิดคำถามตลอดเลยว่าศิลปะจะช่วยเราได้ยังไง
ครับก็วันนี้ความน่าสนใจก็อยู่ที่ว่าพลังของศิลปะเนี่ย จะช่วย ให้จิตใจของเราเนี่ยเรียกว่าผ่องแผ้วหรือว่าสบายใจขึ้นมาได้ด้วยศิลปะแบบใดเดี๋ยวเรามาติดตามฟังกันนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะคุณมอส
ครับสวัสดีครับนิวไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> ครับ
ห่างหายไปสักเล็กน้อยแต่ว่าเรายังกลับมาสู่ Innerscape กันอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้เรามาในประเด็นที่น่าจะหลายๆคนอาจจะมีความเชื่อมโยง อาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจศิลปะ ไม่รู้ว่าเวลาจะไปดูเนี่ยต้องดูยังไง หรือว่า จะเชื่อมโยงตัวเองกับศิลปะได้ยังไง แล้วก็จริงๆมันมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ คือ มีคนไข้เนี่ยที่โดนคุณหมอเขียนใบสั่งยาให้ไปดูงานศิลปะ ถ้าเกิดหลายคนเจอสถานการณ์แบบนี้อาจจะถึงกับงุนงงกันไปเลยก็ได้ว่า เอ๊ะ แล้วศิลปะจะช่วยเราได้ยังไง หรือว่าเราเดินไปเจอหน้าภาพวาดภาพนึงเนี่ย แล้วยังไงต่อ คุณหมอช่วยเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่า กระบวนการมันเป็นยังไง หรือมันต้องเริ่มต้นจากอะไรคะในกรณีแบบนี้
ครับก็ น่าสนใจมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่นิวได้ เล่าให้ผมฟังเมื่อสักครู่เนี้ย เราก็จริงก็ปีที่แล้วเองมั้งที่ขณะที่ทำ นิทรรศการชื่อว่า Art of Element and Therapy ที่ หอศิลป์กรุงเทพนะก็บังเอิญที่
ค่ะ
ใน Facebook ก็โชว์ข่าวข่าวหนึ่งที่บอกว่า คนไข้ในประเทศทางสแกนดิเนเวียนนะครับ ได้รับใบสั่งยาเป็นการชมงานศิลปะก็ได้เข้าไปนั่งอ่านดูจริงๆแล้วเป็นข่าวที่ทำให้เรารื่นรมในถ้าในวันนั้นในฐานะก็คือเราเป็นคนที่ พูดถึงพลังของศิลปะ ผ่านภาพวาดหรือ ศิลปะในแขนงต่างๆไม่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวหรืองาน จัดวางหรือว่างานเซรามิก ทีนี้มันก็คือ <coughs> ทีนี้มันก็น่าสนใจว่าเอ๊ะแล้วในบ้านเราเนี่ยมี
อืม
คุณหมอที่ได้แนะนำ เรื่องนี้ก็คงมีบ้างนะครับผมคิดว่าคงมีบ้าง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็อาจจะไม่ได้มี
ค่ะ
หอศิลป์ในเรียกว่าแบบฉบับ เดียวกับที่ในประเทศฟากฝั่งตะวันตกแต่เราก็มีไม่น้อยนะในปัจจุบันที่เรามี แกลเลอรี่หรือว่ามีงานแสดงต่างๆนี่ความน่าสนใจก็คือว่า เหตุใด ใบสั่งยานั้นเนี่ยจึงเป็นใบสั่งยาที่สำคัญเพราะว่า
อืม
แสดงว่าความสำคัญก็คือเมื่อเราเดินเข้าไป รับ หรือว่าไปเสพอะพูดง่ายๆ สิ่งที่ปรากฏในรูปใน
ค่ะ
ชุดการแสดงนั้นไม่ว่าจะเป็นงานจัดวาง หรือ งาน3มิติหรืองาน2มิติก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
มันเป็นยา ให้กับผู้ชมงาน เลยหรือ
ค่ะ
แสดงว่ามันมีพลังจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยก็ พูดถึงเรื่องนี้มากเลยผมอาจจะยังไม่ได้ครั้งนี้ไม่ได้พาไปไกลถึงคำว่าศิลปะบำบัด แบบนั้นแต่ว่าอยากจะบอกว่าแค่ศิลปะ ใน ระดับที่เราเห็นงานศิลปะที่มีคุณค่าหรือว่ามีพลังทางด้านใจเนี่ย มัน
ค่ะ
เราสัมผัสได้ อาจจะต้องพาทุกคนออกไปนอกประเทศอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเวลาเราจะยกตัวอย่างอะไรเนี่ยบางทีเอาเข้าจริงๆนะผู้ฟังของเราก็คงจะไปต่างประเทศมากกว่าผม มากมายนั่นแหละ
<chuckles>
เราเห็นได้ว่า สถาปัตยกรรมหรือว่าอาคารนะหรือว่าสถานที่วัด ต่างๆที่
อืม
มีความสวยงามเนี่ยหรือมีพลังทางด้านศิลปะหรือว่า
ค่ะ
หอศิลป์ที่ถูก เรียงลำดับงานแสดงได้อย่างมีพลังเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นเมื่อจ่ายบัตรแล้วก็เฝ้าดูชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นณเบื้องหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ย แสดงว่าศิลปะที่เรากำลังเดินเข้าไปดูเนี่ยมันมีฤทธิ์ทางใจสูงมากเลย
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราจะมาพูดในลงรายละเอียดวันนี้เนี่ยเราน่าจะมาพูดถึง คุณภาพของ งานที่เราดูขึ้นไปสักหน่อย ผมอยากจะขอ
อืม
ยก ตัวอย่าง museum หนึ่งนะที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เป็น museum นะครับที่อยู่ในเมืองอาตามินะครับแล้วก็เป็น museum ของท่านโมกิจิโอกาดะ
อืม
ที่ได้เก็บผลงานศิลปะไว้มากมายเลยในยุคสมัยของท่านซึ่ง
ค่ะ
ถามว่าประมาณช่วงเวลาไหนคุณมอสก็น่าจะประมาณสัก อาจจะ80 ปีก่อนละกันที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ค่ะ
ท่าน ก็เป็นเรียกว่าท่านเป็นแพทย์ด้วยนะแล้วก็เป็น น่าจะเรียกได้ว่าเป็นนักปรัชญาแล้วก็เป็นศิลปิน หลายคนเนี่ยรู้จักการจัดดอกไม้แบบ
ค่ะ
โอกาดะนะครับก็คือจัดดอกไม้จัดใจคนเนี่ยที่เราเคยได้ยินกันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ท่านก็สมัยนั้นพอท่านมี <coughs> เรียกว่ามีสตังค์หน่อยก็ท่านก็จะเก็บงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นถ้วยชา ในยุคของ ญี่ปุ่นที่เฟื่องฟู ในช่วงเวลาหนึ่งหรือภาพวาดของศิลปินทางยุโรปท่านก็เก็บ
อืม
ทีนี้คนก็ สนใจใคร่รู้ว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงเก็บงานศิลปะ ท่านก็บอกว่าเนี่ยในช่วงเวลาเนี้ยถ้าท่านมีความสามารถที่จะเก็บผลงานศิลปะได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับ รุ่นเรานี่คือรุ่นหลานรุ่นเหลน เพราะว่าพลังของงานศิลปะที่ท่านเก็บเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถ้วยชาภาพวาดแจกันก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
อันนี้ผมก็อาจจะพูดไม่ได้ละเอียดมากนักแต่ว่ามันเป็น สำหรับ ผู้สะสมแล้วเนี่ยก็คือมันเป็นพลังทางศิลปะที่มันบอกถึงความปราณีตความสวยงาม
อืม
และ เรามีคำพูดหนึ่งที่สามารถบอกว่า เราเห็นงานศิลปะเนี่ยเราเห็นใจของคนคนนั้น
อืม
ซึ่งเราสามารถได้รับพลังของสิ่งที่ว่ามาเนี่ยส่งมายังผู้ชมงาน ฉะนั้นตอนนี้
อืม
<laughs> วันนั้นก็เลยนึกว่าไอ้ที่เราอ่าน ใน Facebook อ่ะที่พูดถึงว่าให้ใบสั่งยาแต่ว่า
ค่ะ
ในความคิดตัวเองนะอันนี้ก็ขอเป็นส่วนตัวหน่อยนึงความคิดตัวเองก็คือก็ยังมองว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้ถ้าเกิดมันเพิ่มรายละเอียดสักหน่อยว่าดูงานประเภทไหนมันคงจะทำให้ ผู้ชมเนี่ยมีความเข้าใจที่ลึกไปในอีก มิติหนึ่งอย่างน้อยที่สุดคือถ้าเรา
ค่ะ
ไปชมงานที่ หลายคนบอกต่อว่าไปสิรู้สึกมันเพิ่มพลังใจหรือมันส่งความสั่นสะเทือนหรือมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นเบิกบาน อันเนี้ยก็อยากจะบอกว่าในทุกวันนี้เนี่ย ศิลปะเนี่ยในมุมมองของหลายๆคนมันก็มีความหลากหลายเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคย
ค่ะ
มีคำจำกัดความกับศิลปะได้ง่ายๆนักหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วแต่ละยุคสมัยคำจำกัดความมันก็เปลี่ยนไปตลอด แต่ว่าถ้าในพื้นที่ของเรา
ค่ะ
Innerscape เนี่ยเราก็พูดถึงข้างในนะเราพูดถึง สิ่งที่จะช่วยทำให้ข้างในของเราไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ย รู้สึก เมื่อได้ชมแล้วเนี่ยเรารู้สึกเราได้รับ สิ่งต่างๆกลับมาในมุมของการยกระดับหรือ
ค่ะ
รู้สึก อิ่มทางใจฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็มองว่า สิ่งที่ หลายๆคนได้มีโอกาสไปชมงานศิลปะผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าบางทีเรารู้สึกอึดอัดในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราได้มีโอกาสได้เห็นภาพวาดที่เป็น Impressionist ก็คือจากศิลปินกลุ่ม Impressionist เนี่ย ก็คือที่เขาแปลว่าลัทธิความประทับใจเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพที่มันเป็น
อืม
พื้นที่ท้องนาป่าเขาพืชสวนหรือว่าริมน้ำหรือท้องหรือทะเลสาบเนี่ยหลายคนชอบโดยเฉพาะ คิดว่าคนไทยก็ชอบภาพในลักษณะนี้ เพราะมันมีเราเรียกว่ามีระยะ มีความกว้างไกลเราเห็นท้องฟ้าสุดลูกหูลูกตา
อา รู้สึกอิสระ
นี่ผมยกตัวอย่าง ใช่นี่ในความหมายหนึ่งว่าถ้าคุณหมอ
ค่ะ
เห็นใครสักคนที่รู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ หมกมุ่นกับงาน <laughs> หรือจมอยู่กับความเครียดหรือจมอยู่กับตัวเองเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ถ้าจมอยู่กับตัวเองเนี่ยก็แน่นอนรู้สึกว่าก็คงจะต้องมองไปที่ข้างในตัวเอง มากๆเลย ทีนี้การที่เงยหน้าออกมาที่ หอศิลป์หรือพื้นที่กว้างใหญ่นะเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องไปดูประเทศไหนนะแต่ว่ามองไปดูมิวเซียมไหนก็ได้ที่ภาพวาดเนี่ยมันเห็นแล้วมันรู้สึกสุดลูกหูลูกตามันก็คล้ายๆกับว่า
ค่ะ อืม
คนคนนี้เนี่ย คนที่ชมเนี่ยก็ได้หายใจไปกับภาพวาด ซึ่งคำว่าหายใจไปกับภาพวาดเนี่ยมันหายใจทะลุกำแพงเลยนะครับนิวเพราะว่า
อืม
ภาพวาดหลายๆภาพที่เป็นลักษณะของ impression เนี่ย มันสามารถทำให้เราไปได้ถึงแตะขอบฟ้าเลยคือเห็นสีของฟ้าสีของบรรยากาศ
อืม
นั่นคือพลังของภาพวาดในยุค
อืม
impression ครับ
ค่ะน่าสนใจมากค่ะคือนิวก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าครูมอสแบบว่าเวลาเราดูงานศิลปะแล้ว สิ่งที่คนวาดเขาวาดเนี่ยมันมาเชื่อมถึงเราได้งั้นแปลว่าไม่ใช่ว่าเราอยู่ในสภาวะแบบหนึ่งแล้วเราจะไปดูงานแบบไหนก็ได้คือมันก็ต้องมีการกลั่นกรองด้วยถูกไหมคะ
ครับโดยส่วนตัวของความเข้าใจที่ผมศึกษามาเนี่ย
อืม
มันจะดีมากเป็นพิเศษเลยถ้าเรารู้สึกเหี่ยวเฉาอะครับนิวแต่ว่าเราได้ไปดูงานแจกันดอกไม้ที่เขาจัดแล้วพลัง พลังความสดชื่นของดอกไม้อะ
ค่ะ
มันส่งกลิ่นมาถึงเราอะ
อืม
ทั้งที่เราไม่ได้เป็นผู้จัดเองนะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าย้อนไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็บอกว่าศิลปะเนี่ยมัน พอเราดูว่าเอ๊ะใครกันนะจัดที่จัดดอกไม้เนี่ยมันก็ย้อนกลับไปถึงว่าใครนะเป็นคนสร้างสรรค์สิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ย ซึ่ง
อืม
พลังที่เขาทำงานศิลปะนั้นออกมาเนี่ย มันสามารถส่งถึง สามารถส่งถึงให้ผู้เสพงานได้ ฉะนั้นในกรณีหลายๆในหลายๆกรณีถ้าพูดให้ชัดลงไปเลยว่า เดี๋ยวนี้ผมดีใจมากเลยนะหลังจากที่ทำ นิทรรศการ Art of Element เนี่ยเร็วๆเนี่ยเพิ่งเห็นนิทรรศการ
ค่ะ
จัดดอกไม้ซึ่งก็ เพิ่งเห็นเมื่อสัก2อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้าเรามีลักษณะแบบนี้ตามแกลเลอรี่เล็กๆหรือบ้านหลังเล็กๆที่อยากทำสิ่งเหล่านี้ออกมาแล้วก็เปิดโอกาส
ค่ะ
ให้ คนทั่วๆไปเนี่ยเข้าไปชมงานเนี่ยมันคงเป็นมิติที่ดีเพราะฉะนั้น ถ้าพูดง่ายๆว่าเราตอนนี้ <laughs> มันรู้สึกเหี่ยวแห้งหรือว่ารู้สึกไม่สดชื่นเนี่ย สิ่งที่เราจะได้รับจากงานศิลปะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสี เพราะเมื่อกี้เราพูดถึงภาพวาดที่ในยุคของ
ค่ะ
Impression เพราะมันเต็มไปด้วยสี
ค่ะ
แล้วดอกไม้มันก็คือสีเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเอาเรื่องของสีเป็นตัวขับเคลื่อน
อืม ค่ะ
ของการชมงานครับ
อืม ค่ะอีกประเด็นที่เห็นว่าน่าสนใจมากค่ะครูมอสคือเมื่อกี้ครูมอสบอกว่าการดูศิลปะเนี่ยมันต้องอาศัยเหมือนสเปซด้วยเช่นถ้าผู้หญิงคนนึงเป็นคนรู้สึกหมกมุ่นกับงานมากต้องการการเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยก็หมายความว่าจริงๆแล้วเราต้องการสเปซบางอย่างในเชิงศิลปะเหมือนกันเช่นถ้าเราบอกว่าถ้าเครียดแล้วให้ดูงานศิลปะเนี่ยหยิบงานศิลปะมาเปิดบนมือถือนี่ก็คงจะไม่ work คงจะไม่ได้มีลมหายใจไปพร้อมศิลปะแบบที่ครูมอสบอกใช่ไหมคะ
ครับจริงๆก็ มันก็อยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะแม้กระทั่งการชมงานก็ชมที่จอมือถือได้เลย
ค่ะ
จริงๆจอมือถือมันก็คือ <laughs> ที่แสดงสิ่งต่างๆออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่า
อืม
เราอาจจะได้รับพลังที่แท้จริงของมันได้ดีมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าใน พื้นผิวจริงๆของงานหรือความเป็นมิติจริงๆของงานเนี่ย มันก็คืออยู่ที่พื้นที่ของการแสดงด้วยส่วนนั้นเป็นส่วนที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เมื่อเราเข้าไปในพื้นที่ที่ศิลปินหรือผู้จัดงานเนี่ยได้พยายาม ออกแบบ space อาจจะมีความรู้สึก เรียกว่าเรากับงานศิลปะนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเราได้ยืน สัมผัสหรือถ้าใช้คำที่ แรงหน่อยก็อาจจะปะทะกับภาพนั้นได้โดยตรง มันก็ทำให้เราอะรับ
อืม
เรียกว่ารับรส ของสิ่งนั้นเนี่ยเข้าไปทั้งเนื้อทั้งตัว
ค่ะ
ผมคิดว่าในมือถือเนี่ยมันไม่ได้ทั้งเนื้อทั้งตัวนะแต่มันอาจจะได้ที่ตา <laughs> ไปพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการดูจากตาเนี่ยมันก็สัมผัสได้แหละว่ารูปนี้สวยเราชอบคนนี้ถ่ายรูปท้องฟ้า
ค่ะ อืม อืม
แต่มันจะดีกว่ามากเลยเพราะว่าถ้าเราได้เห็นท้องฟ้านั้นด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นที่เกริ่นเมื่อสักครู่เนี่ยว่าพอเราก้มหน้า
อืม
ดูแต่ใจของตัวเองหรือว่าครุ่นคิดในบางอย่างของตัวเองเนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าบางคนก็จะก้มหน้าดูแต่จอเนี่ย
อืม
มิติของการมองเนี่ยมันสั้นมากเลยหมายถึงว่าระยะของการมองมันก็คือระหว่างสายตาไปยังมือถือ
ค่ะ
แต่ระยะที่ดวงตามองไปที่ภาพวาดหรือดวงตามองไปที่ท้องฟ้า
อืม
มันเป็นระยะที่เราสามารถทิ้งความรู้สึกต่างๆให้ไกลออกไปมันก็เท่ากับเรามีโอกาสได้หายใจออกไปกับภาพวาด
อืม
ผม พูดหลายครั้งนะคิดว่าใน Innerscape นี่ก็พูด
ค่ะ
บ่อยเหมือนกันว่า ภาพวาดเนี่ยมันมีอยู่สองพลังครับนิว พลังของ
ค่ะ
ผู้สร้างสรรค์งานเนี่ยที่เขาได้ทำออกมาซึ่งเรามักจะพูดถึงว่ามันเป็นการ express ก็คือการแสดงออก
ค่ะ
ครับ
ใช่
แต่ขณะเดียวกันเนี่ย ในฐานะที่ เราได้ดูงานเนี่ยเราก็คือเรารับมันด้วยก็คือ impress เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันมีทั้งสองอย่างนะก็คือเรารับเข้าได้ด้วยแล้วเราก็ถ่ายออกมันได้ด้วยฉะนั้นมันนี่คือ
อืม
เป็นกระแสหนึ่งที่ ส่งต่อมาผมจำได้อยู่หลายครั้งเลยที่เราประทับใจภาพวาดของ ศิลปินภาพวาดหลายๆคนในแต่ละยุคไม่ว่าจะเป็นยุค Impressionist เวลาเราไปดูในแกลเลอรี่ต่างๆในยุโรปหรือบางงานที่ญี่ปุ่นหรือบางงานที่ประเทศไทยเนี่ย บางภาพเนี่ยมันไม่ซับซ้อนเลยนะแต่ว่ามันมีความ บริสุทธิ์มันมีความสงบ เราก็ได้รับความสงบ กลับมา ในตัวอย่างเรียกว่าคาดไม่ถึง
ค่ะ อืม
ยิ่งเราได้อ่านประวัติของศิลปินหรือว่าอยู่ในพื้นที่นั้นที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้มีความสัมพันธ์กับความนิ่งหรือว่าความสงบเนี่ย เราก็รู้สึกว่านี่เราคิดถูกมากเลยที่เราได้มาชมนิทรรศการนี้ ผมก็เข้าใจได้เลยนะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นใบสั่งยา
ค่ะ
สำหรับ ในโลกปัจจุบันครับ
อืมครูมอสเองในฐานะที่ครูมอสเนี่ยน่าจะได้ดูงานศิลปะมาเยอะมากและน่าจะหลายประเทศด้วย ครูมอสมีไหมคะแบบ ศิลปะที่ครูมอสได้บังเอิญไปดูนิทรรศการที่ได้บังเอิญไปดูแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันเชื่อมันเยียวยาเราจังเลยในช่วงนั้นอะไรเงี้ยอยากให้ครูมอสเล่าให้ฟังหน่อย
ผม เนื่องจากเราอยู่ใน เส้นทางที่เป็นทั้งโดยส่วนตัวเนี่ยเราก็ได้ทำงานศิลปะเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราก็เป็นจิตรกร แล้วเราก็เป็นนักศิลปะบำบัดแล้วเราก็มีโอกาสได้ทำบำบัดเนี่ย
ค่ะ
มันความรู้สึกที่อยากจะถ่ายทอดให้กับผู้ฟังหรือว่าแฟนรายการเนี้ยอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
มันน่าสนใจมากเลยเพราะว่าบางนิทรรศการเนี่ยมันสะท้อนตัวศิลปิน เป็นอย่างมากเลยคือได้ไปดูงานที่ญี่ปุ่นได้ไปดูงานของศิลปิน
อืม
ชื่อคุณยาโยอิ ซึ่ง
ค่ะ
ด้วยบังเอิญมากที่ไปในช่วงเวลาที่เป็นซีรีส์น่าจะเป็นซีรีส์เต็มของเขาก็ไปต่อคิวนั่นแหละ สิ่งหนึ่งที่ได้อ่านประวัติของเขา แล้วก็ได้เห็นเรียกว่า ทุกคนก็ทราบนะคุณยาโยอิก็คือเป็นจิตรกรแต่ว่าก็
อืม
มีเรื่องของ เรียกว่าความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจด้วย
อ่าอ่าใช่
แล้วก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลด้วยแล้วก็ พูดง่ายๆว่าขณะที่รักษาตัวอยู่ก็มีพื้นที่ทำงานศิลปะ ซึ่งความรู้สึกเนี่ยมัน มีหลายแบบมากความรู้สึกเหมือนเราได้เดินเข้าไปในชีวิตเขาเหมือนเข้าไปใน
ค่ะ
Innerscape ของเขา แล้วก็เห็นถึงความสวยงาม
อืม
ในจิตใจของเขาที่ถ่ายทอดตัวเองในสภาวะต่างๆออกมาซึ่ง วันนั้นเนี่ยมันก็ งานหลายๆคนถ้านึกไม่ออกตอนนี้อยากจะบอกว่าที่มันมีลักษณะเป็นดอทนะเป็นลักษณะดอทสีแดงหรือว่าสีชมพูเข้ม หรือสีต่างๆที่ยาโยอิทำออกมาก็เหมือนกับ เดินเข้าไป ในจิตใจของเขาแต่ว่าขณะที่เดินเนี่ยเหมือนเขาได้วาดรูปหรือได้นำเสนอเรื่องราวตัวเองผ่านการทำงานศิลปะออกมาอันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่เป็นสำหรับผมคือพิเศษมากๆเลยที่ได้เดินผ่านใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สมดุลแล้ว ก็ยืนหยัด ที่จะเชื่อว่าพลังของศิลปะเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเติบโตทางด้านจิตใจแล้วก็กลายเป็นเรียกว่าศิลปินที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาอันนั้นคือความรู้สึกที่หนึ่ง
ค่ะโอ้อันพอคุณมอสพูดแบบนี้แล้วเราก็
<laughs>
คือออกขึ้นมาเลยว่ามันเป็นยังไงคือบางทีสมมติว่าเราเห็น งานดังๆของเขาคือฟักทองลายจุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ผ่านไปเห็นอันเนี้ยเฉยๆเราก็อาจจะยังไม่รู้ซึ้งถึงมันเท่ากับว่าเรารู้ว่าคุณยาโยอิเขาผ่านอะไรมาบ้างจริงๆนิวเคยเขียนบทความชิ้นหนึ่งเรื่อง
อ๋อครับ
ด้วยในวันโอวันนะคะเอาขอขายของนี้ไปอ่านกันได้ค่ะก็เป็นเรื่องที่บอกเล่าจริงๆว่าผู้หญิงคนนึงเขาใช้ศิลปะในการทั้งเยียวยาตัวเองแล้วก็ส่งต่อไปคนอื่นแล้วมันก็มีพลังกับคนอื่นมากอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะคุณหมอพอนึกถึงงาน
เออ
ก็ ลุกขึ้นนึกขึ้นมาได้เลยว่าบางอย่างในตัวเราอาจจะเชื่อมโยงกับเขาหรือว่าแค่เรารู้ process กระบวนการของเขาเนี่ยมันก็ทำให้เราเหมือนกับว่าแบบ เต็มอิ่มเต็มตื้นขึ้นมาแล้ว ค่ะ
โอ้ ดีครับดีที่นิวเคยเขียนเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะลองดูว่าเราสามารถเชื่อมลิงก์อีกทีหนึ่งแล้วมันก็นึกถึงงานอีกครั้งหนึ่ง
ตอนที่ ไปที่เมลเบิร์นออสเตรเลียก็ได้มี นิทรรศการหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องของนิทรรศการของการถ่ายทอด ความรู้สึกของผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ของโฮโลคอสต์ในโปแลนด์ ซึ่งก็เป็น เรียกว่าเป็นโอกาสที่ได้เห็นคนธรรมดาที่ทำงานศิลปะแต่ว่าผ่าน ความรู้สึกบางอย่างออกมานะครับ
Holocaust H O L A U A S T ซึ่งเป็นเหตุการณ์ ในโปแลนด์นะ
อืม
ครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง ประเด็นก็คือว่าก็มีผู้คนที่ เรียกว่ารู้สึกกับวิกฤตการณ์นั้นมากๆเลยแล้วก็ได้มาทำ
อืม
Art Therapy
ค่ะ
ครับแล้วก็ เขาก็เก็บงาน ชุดนี้ไว้คือไม่ใช่คนเดียวนะมันเป็นงานชุดใหญ่มากเลยน่าจะประมาณ100ชิ้นได้
อืม
เราก็ได้เดินเงียบๆดูงานเนื่องจากเขาเก็บงานเป็นเรียกว่าเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นระบบมากเลย บางรูปเราก็เห็นถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เห็นถึงคล้ายๆว่าถ้าพูดถึงมันก็เหมือนกับย้อนเวลาเลยแต่ว่าผ่านภาพว่ามันเกิดอะไรอะไรขึ้นมาสิ่งที่เราเห็น ในรูปเนี่ยนอกจาก ความรู้สึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเจ็บปวดโกรธแค้นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่าความเศร้าเพราะว่ามีความจากพรากต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาในรูปวาด อันนี้มันก็จะเป็น เหตุการณ์หนึ่งที่ทำงานผ่านภาพวาดซึ่ง ในมิติที่เรากำลังเล่าถึงว่าเมื่อเราเดินดูงานเนี่ยเราจะได้มีโอกาสเจอ เรื่องราวอะไรบ้างซึ่งในเรื่องราวนี้ถ้าถามว่า เรา ภาพวาดเนี่ยมันได้ทำหน้าที่อะไรมันก็ได้ทำหน้าที่เชื่อมความรู้สึกของใครคนหนึ่ง ส่งต่อมา แล้วมันก็เป็นความรู้สึกหนึ่งที่ ทำให้เราได้เห็นถึงความละเอียดอ่อนของมนุษย์คนหนึ่งนะผ่านงานศิลปะ แล้วก็ถ้าจะเล่าอีกก็คือมันก็จะมี ความประทับใจมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
ที่วันหนึ่งได้ไปดู งานศิลปะในเส้นทางที่เราเรียนมาก็คือเส้นทางมนุษย์ปรัชญา ก็อันนี้ จำได้มาถึงที่เรากำลังคุยกันตอนนี้เลย เนื่องจากผมไปที่ตึกหนึ่งในเยอรมันแล้วก็ ด้วยความที่เราไปเป็นเพื่อนของครูเนี่ยเราก็เลยมีเวลาว่างเราก็เลย เดินลงมาดูซิว่าเป็น ชั้นที่เขามีการแสดงงานของใครคือในต่างประเทศน่ะห้องว่างเขาจับแสดงงานหมดแล้ว คือมีรูปวาดซึ่งมันเป็นความน่ารักนะในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลแต่ที่นี่มีลักษณะเป็นเหมือนเป็นคลินิกอย่างเงี้ยแล้วผมก็ได้ลงมา ปรากฏว่าพอผมเดินเข้าไปเนี่ยพอผมเห็นสีหรือ สิ่งต่างๆที่เป็นภาพวาดเป็นลักษณะงานเนี่ยผมจำได้เลยนะนี่คือครูของผมเมื่อ
อืม
ตอนผมไปเยอรมันครั้งแรกเมื่
อืม
อครั้งแรกเลยตอนอายุ21ซึ่งรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อกับครูคนนี้เป็นระยะเวลานานมาก
ค่ะ
มันเป็นการเดินที่อิ่มมากเลยอะเพราะว่า
อืม
เราจำได้ว่าครูคนนี้เป็นคนสอนวาดรูปเราครั้งแรกแล้วเราไม่เคยเห็นครูเราแสดงงานเลย
ค่ะ
นอกจากช่วงเวลานั้น ก็เป็นแบบว่าเดินเดินหลายรอบมากแล้วก็ได้ถ่ายรูปเก็บความทรงจำนี้ไว้
อืม
ว่าโอ้เรารู้สึกแบบ นี่มันพอดูภาพปุ๊บเราก็ เหมือนเราส่งความคิดถึงส่งความรัก แล้วก็จำสีที่เขาชอบใช้สีที่เขาเคยแนะนำให้เราใช้
อืม
ก็ที่เล่ามาทั้ง3เหตุการณ์เนี่ย <laughs> ก็น่าจะเห็นว่าการที่
ค่ะ
ศิลปินจิตรกรผู้ทำงานศิลปะได้ถ่ายทอดอะไรออกมาเนี่ย ก็ได้คนที่เป็นผู้ชมอย่างผมเนี่ยมันก็ ในแต่ละช่วงเวลาช่วงวาระเนี่ยมันก็ได้รับ รสชาติหรือว่าความรู้สึกต่างๆในเส้นทางต่างๆแต่ทีนี้
อืม
ถ้าจะพูดถึงว่า ถ้าในคนที่ไม่สมดุลเพราะเมื่อกี้เราเกริ่นไว้ว่าเราควรจะดู เราควรจะดูงานในลักษณะไหน จริงๆแล้วก็ไม่อยากไปเรียกว่าจำกัดความมากแต่ผมอยากจะบอกว่าเราควรจะให้ความสำคัญกับ
ค่ะ
พลังชีวิตที่เราขาดหายไป ความสดชื่นถ้าเราไม่พร้อมที่จะดูกับ
อืม
ภาพในบางลักษณะหรืองานเป็นลักษณะเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่านอกจากเราจะรู้สึกไม่สบายใจกลับมาแล้วเนี่ยเราอาจจะยังคลี่คลายความรู้สึกนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งที่อยากจะพูดทั้งหมดก็คือศิลปะมันกว้างใหญ่แต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้จะไปชมเราก็อาจจะทำการบ้านเล็กน้อยด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ ในช่วงที่ไปไหนกันไม่ค่อยได้นะคะได้ฟังเรื่องของครูมอสที่ยกตัวอย่างให้เราฟังเนี่ยก็รู้สึกชื่นใจไปด้วยแล้วก็แบบอยากจะออกไปดูอะไรไปสัมผัสด้วยตากันจริงๆนะคะเพราะว่าคุณผู้ฟังที่ฟังวันนี้ก็ได้แค่รับฟังเนาะแต่ว่าเรายังต้องออกไปใช้ใจออกไปใช้ตัวสัมผัสกับศิลปะกันด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญที่ได้รู้เลยก็คือบางครั้งเนี่ยเรื่องราวของศิลปินเนี่ยมัน ของผู้ทำศิลปะดีกว่ามันส่งมาถึงเราแล้วก็มันคงจะดีถ้าเรารับรู้เบื้องหลังของภาพหรือว่ารู้ว่าเราดูภาพนั้นเนี่ยผ่านความรู้สึกอะไรหรือมันเกิดขึ้นมาจากอะไรนะคะแล้วเราทั้งสองคนก็หวังว่าศิลปะเนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ดูแลตัวเองหรือว่าเยียวยาตัวเองได้นะคะไม่ต้องมีใบสั่งหมอก็ได้เหมือนกันค่ะค่ะ
ครับผม
คุณมอสก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน Innerscape ตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ